ใส่สวยแล้วใส่สวยลูกใส่สวยมา ยายใส่ให้มา ยายใส่ให้เนาะ ขอใส่นะพี่โอเคนะมิลินขอใส่หน่อยเออยิ้มสวยจังเลย อ่าคนสวยเลยนะนะเด้ อสวยจังเลยอ่า มิลินใส่สวยจังเลย
เล่นต่อแล้วค่ะ เล่นต่อแล้ว ไม่อยู่นิ่งแล้ว ครั้งแรกเหมือนจะนอนนะคะ อ่ะ มุด มุดเข้าไป หาย กลมกลืน กลมกลืน หายไปเลยทีนี้ เนี่ยค่ะ คุณผู้ชม เด็กๆสมัยนี้ต้องอยู่ในหูในตาตลอดนะ ถ้าหายไปในกลมกลืนกับสิ่งของแน่นอนหาไม่เจอค่ะ เนี่ยค่ะ ที่เด็กๆหายหายไปนะคะ ช่วงนี้ต้องติดตามเขาบ่อยๆบ่อยๆมาก อยู่ในสายตาตลอดนะคะ เนี่ยโผล่ออกมาแล้ว ถ้าชอบก็กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะคะ เพื่อจะได้เจอกับศิริมิลินในคลิปต่อไปนะคะ จะมีกิจกรรมหลายหลากมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกัน ขอบคุณนะคะ ขอหลับก่อน Coffee Coffee